สวัสดีพี่น้อง <coughs> มื้อนี้แม่หมอนถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเบิ่งเด้อ ถ่ายลงมาน้องสะรวมบ้านแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งว่ามื้อนี้นั่นท้าวเบิ้นมาเฮ็ดขี้ไผ่ให้เฮือนนางจอยเด้อ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่เด้ นี่เด้ หัวนางจอยเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเลยเด้อนี่ นางจอยเพิ่นเฮ็ดเมื่อวานนี่เฮ็ดหัวเมื่อวานนี่ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว ท้าวเบิ้นกับหมู่เพิ่นมาเฮ็ดซอย เบิ้น
เออสบายดี
<laughs> มีลูก สบายดีแน่ลูก
เอายับออกเอา
<laughs> อย่าออก
สบายดียับออก
ย่านกล้อง
ยันกล้องวันน่ะอาย
อายกล้องพี่น้อง
แล้วนักใจชัดใจได้อยู่ในห้องแล้ว
เท่ามี
อันอายหักมันออกมาสวัสดีพี่น้องใช่ไหม
<laughs> ถ้ามีอายกล้องเนี่ยได้เพิ่นเฮ็ดเกาะออกมานี่พี่น้อง สามเสาออกมานี่สามเสา
เป็นสามสาว
เออเอาออกมาสามเสาหน่อย เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ให้เฮ็ด ขี้ไผ่ให้นางจ้อย ออกมาอีกเพื่อว่าบัดยามพ้นสิบ่มีบอนดังไฟนะ ก็เลยเฮ็ดขี้ไผ่ออกมาก็ออกมาสามเสาอีกพี่น้อง กระเบิ้นกับหมู่เพิ่นเฮ็ด นี่ได้ดินเพิ่นก็ได้เฮ็ดหัวแล้วก็กว้างอยู่ได้พี่น้อง ปลูกเพื่อนก็ได้ล้างบักใหญ่เติบได้ ดินเพิ่นก็ได้ เพื่อนก็ล้างบักใหญ่เติบได้ นี่เฮ็ดตักออกอยู่เฮือนก็เป็นตะแพง พออยู่สองแม่ลูก
อ้าวได้คือผมมาจะออก
อันนี้ก็สวนนั่นหัวหน้าไฟฟ้าชนบทพี่น้อง ดินเพิ่นกว้างกว้างพูนละ ดินนั่นน่ะนะ
ที่มีฉันที่ให้
กว้างอีหลี เพิ่นก็อยู่สองผัวเมียเพิ่นสองเฒ่าเพิ่นนะ ลูกหลานเพิ่นก็อยู่แต่สวรรค์เพิ่นเบิด
ไปมาจากกัน
เป็นไฟฟ้าสร้างไฟฟ้าเบิดลูกหลานเพิ่นก็ได้
ที่มีคนดี
ไปให้เบิ่ง ทางลงไปไฮ่ไปนามีแต่เที่ยงไฮ่เที่ยงนาแหละลงไปหั่นนะ เที่ยงนาก็เซาเฮือนคนเลยพี่น้องเอ้ย เที่ยงนาก็ได้
กลับมามา ปิดเลยละ
สวัสดีพี่น้องให้ทะเบิ้ลให้เทนพัวให้
<laughs> นั่นเลย เห็นคือว่าออกไปสามต้นเสาสามต้นอีกพี่น้อง
ว่าฝนที่ตกไปจะหน่อยบุญบนดังฝนพระอะไรน้ำไหลตะตะจะได้แห้ง
ฝนตกข่อยบ่มีบ่ดังไฟเนาะ ยาก ก็เลยเฮ็ดให้ซะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่เพิ่นสั่งมาให้เฮ็ดให้ <laughs> ก็เลยเฮ็ด
เอาไว้ไว้ เด้อบังเด้อเดี๋ยวลักษณะแบบใด
สบายดีพี่น้อง ให้เอาไว้ในเรือนหัวให้พี่น้องเอ้ย มันใจก็เฮ็ดหัวไว้ให้แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อแรงแดดอ่อนๆยังสิเฮ็ดอีก
บ่
แซมใส่อีกแซมใส่อีก
ได้มา
ซื้อไม้อันสังไพ่มา
ลุกไว้กูตอกอะไร
ไม้นั่นตอกใส่พี่น้องเอ้ย จ้อยก็เฮ็ดเป็นอยู่เด้เฮ็ดหัวนี่ก็ได้ หมู่เพิ่นมาซอยเมื่อวานนี่หมู่เพิ่นมาซอย หมู่น้องจ้อยมาซอยเฮ็ดหัวเดี๋ยวซื้อไม้สังไพ่มาผ่าแล้วก็ เฮ็ดใส่แล้วก็แซมแซมบ่ให้อันแบ่อิหยังเข้า จะหาแนวมาปลูกใส่ กว้างอยู่เด้ดินก็ได้ บัดเอาบัดม้างเฮือนตัวนั้นออกแล้วเป็นดินกว้างบ่ได้แคบเด้บาดนี้ ได้เฮือนใหญ่พุ่นเด้อ
ถอนมา บ่ถึงโอ้ย
ตอกทางนี้อีกพี่น้องนี่ แล้วสังกะสีกระเถิบมาทางนี้แหละ กระเถิบสังกะสี ข้างทางนี้นี่ ตอกมาทางนี้แหละพี่น้องทางข้างนี่แหละ ออกมาทางข้าง บอนดังไฟบอนตะเบิ่นยืนหัน
ตกนะ
ทางนี้ก็ซานซะทางนี้ก็ได้ บ่เมียนหันเมียนนี่ส่วนทางนี้ เห็น เอฟ ซี เพิ่นให้ถ่ายให้เห็นเพิ่นอยากเห็น
ตามไปมาตามไปมาสั้นๆนะ
ให้เบิ่งแหน่เด้อเฮ็ด
ลงไปลุงบุก
ขี้ไผ่ให้นางจ้อย
เอาไม้มาตัวใดก็ได้เอาประมาณประมาณสักศอกหนึ่ง
ก็เลยถ่าย ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไปนำกัน ในใดก็ได้ เบิ่งไปพี่น้อง สิใส่ตรงเลยบัดนี้ ใส่ตรงแล้วก็สิใส่อัน ไม้ขาวทางสิมุงสังกะสีทางเทิงนั่นแหละ
ตามรถเพิ่งตามมา
ไม้ตรงใส่ไม้ตรงบนปู
เพราะแต่ว่าเพิ่ง ผมจะไปร้านเลยสองอัน
ซื้อไม้อัดมาปู
อ่ะไปไปไหนกูบอกมึงบูจักกับตัวหึงมึงเช็ดแล้วแต่มึงหึงมึงเช็ดไปแล้ว ไม่แท้มึง ก้าวนะ
ใส่ไม้ตรงเลยเด้อไม้ขาวเด้อพี่น้องเด้อเด้ ใส่ไม้ขาวนะ
ยิ้มถ่ายรูปออก เห็ดโครงราคา
ไม่เห็ดโครงหลังคาพี่น้อง
เห็ดโครงราคาไว้ก่อน
อืม เห็ดโครงหลังคากับ
มันในมือ มาต่อ
ตรงมันไว้ซะก่อนมื้อนี้ นี่
แต่มันมีแล้วมาจับสวยกะ มันมี
<laughs> ได้หมู่เพิ่นมาซอยมาจับซอย เขามีคนในบ้านนี่ละ
มันก็เหมาะเลยเนาะต้องเห็นหลังคามันมาสบาย
อืม คักแล้วคักแล้วแน่นคักกี่ดอก
ว่า สร้างเป็นเห็ด
แน่นออกได้พี่น้องบ่ได้ค่อยจักดีได้เฮือหน่อยนี่ได้
สร้างเป็นเห็ดคักก็ได้
แม่นกตอกบ่ได้ไขว้จักหน่อย
บ่ได้ไฟได้ยัง
อันไขว้จังซี่ก็บ่ได้ติงได้พี่น้องเอ้ย ไม่เห็นว่าเฮือนหลังน้อยๆนี่ก็ได้
สองเช้ามันจะไกล
อืม
อันนี้เขาสิที่ไหนเฮ็ดเป็นผักได้ไหม
ฮะ
ผักแล้วมันนี่ได้มันได้เพราะว่ายังคนเพราะว่ายังมันบ่เปียกเยอะ
เฮ็ดเป็นผัก
ชานโตนน่ะนะชานโตน
เป็นเป็น เป็นผักเป็นผักลงมาจากต้นนี้นะ
เออ
ชานโตน
บ่แม่นว่าเสียเตียงกันหรอก
เออ
ก็เฮ็ดดอกง่อยซื้อ
ดอกง้อยชื่ออันนี้
เออ
นี่
เออนั่นนั่นบ่
อะไรแอมนี่กินไฟดังนี้
เฮ็ดผักลงอีกลง
ตอนนี้บ่ได้แอมตัวนี้
เออบ่ได้เอาเพียงกันเนาะ
ตัวนี้บ่แอมตัวนี้แอมบ่ดังไฟ
อืมอืม
อันนี้ใส่เป็นปะ
ซ่านเฮ็ดซ่านว่าซั่นซะ
เออบนทูนออกทูน้ำทางนี้
ซ่านบน อาหารตั้งให้นอกให้น้ำคุน้ำว่าซั่นซะ
เออ
ล้างถ้วยล้างชามมานี่นี่
อืม
เออเออ
ตัวนี้ให้แอม
เออแอมบนดังไฟ
บนดังไฟ
เออ แอมบนดังไฟ
แอมกับแอมช่องค้างทั้งนี้บ่แอม อันนี้มันเด้
เออ
แล้วก็แอมทางขางนั่นกับขางนี่นั่นแล้วเออเออ
ต้องขาด
ไปเดิน
อืม
ทำไมมันขังมัน
เออกับขางทางนี้
ที่เสามันต่ำลง กินน้ำมันเนาะ
อ่ะมาแล้วจังเบิ่งพี่น้องว่ามันจะเป็นแบบใด
แล้วมันทางหน้ามึงต้องอยู่ดอก
<laughs> ตอนนี้ยังบ่ฮู้จักดอกว่ารูปมันจะเป็นแบบใด
จ้าไอ้คือนะ จ้าเอา
<laughs> แล้วซะก่อน แล้วจังเบิ่งนะพี่น้องเนาะมันว่ามันจะเป็นแบบใด
เอามาที่ยังจะมันหัก
จังเบิ่งการต่อไป อืม
ถ้ามึงเอาไม้นี่นะตำคือกูปึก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 แล้ว
เขามาถ่ายบรรยากาศอยู่เฮือนนี่พี่น้อง บรรยากาศสวนสาลีข้าวโพด ของชาวเบิ้นพี่น้อง งามบ่ ถ่ายแล้วถ่ายอีกให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เออถ้าเบิ้นเขาคิงมาแล้ว <laughs> เจ้าน้อยเพิ่นไปหับเอา น้อยไปหับเอาเพิ่น หมูนางจ้อย หมูนางจ้อยไปหับเท่าคิงมาแต่โรงเรียน โอ้ยใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยมากอันนี้ฮะ มังม่วงไม่ม้วนน่ะ อันเห็นบ่ เขียวเสบย นั่นเอ้ยหน่อยบักใหญ่ ใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อสิได้กินแล้ว สิได้กินแล้ว กลมนาวไม่ม้อนก็งาม ดอกดาวเรือง ปลูกเต็มเบิดเลยเอาสลีลงหมดพี่น้องในคุมนี่ เห็นบ่ สลีลงหมดเลย
งามบ่พี่น้องส่งคิงชื่ออยู่โรงเรียนพี่น้องคิงสั่ง
เพิ่นซื้อส่งมามาอ้างแม่
สามสิบ สามสิบห้าพัน
แม่เขาซื้อส่งเพิ่นว่าอันเด้ ตัวเท่าไรก็คิง
สามสิบห้า
สามสิบห้าพัน
ส่งแบบนั้นนะส่งบางๆเลยพี่น้อง
เออ ส่งนงหลินสบายนะพี่น้อง เพิ่นอยากได้ เดี๋ยวแม่เอาเงินให้ดอกว่าเป็นหยัง อยากได้ก็เอาลูก เอาไปโลด เบิ่งสวนเฮาโตบัดนี้ <laughs> เบิ่งสวนโตไปอีก นี่เป็นกำลังก้าตัวนี้ นี่เด้อพี่น้องเห็นบ่กำลังขึ้นกำลังก้า หาก็ออกถ้าเบิ่นก้า ก้าซะก่อนจังเอาหมดเอาลงคุมเด้อพี่น้องมันจังติดไปเลยโลด มันจังออกไว มันก้าซะก่อน เบิ่งมาหุงไม่หมอน เฮิมเลยเด้อนี่ เห็นบ่เห็นบ่เหลืองเลยนี่ นี่ มาหุงขังพี่น้องเอ้ยหน่วยบากไง กำลังเหลือง สิได้กินสุกแล้วนี่ ต้นนี้มีมีสามลูกต้นนี่ ต้นนี้มีสามลูก สิได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ ให้มันก็อยู่น้ำสวนนั่นแหละแย่งแต่สวนนี่แหละแต่ละมื้อ นี่นะไม่เลี้ยงน้องยังบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ออกหดน้ำอยู่ได้ยังบ่ออกหนอ น้ำไม่เลี้ยงน้องจะได้ก็ซ้ำสิกินน้ำไม่บงน้ำไม่เลี้ยงน้อง ซ้ำสิกิน เห็นบ่ทางนี้นะขึ้นแล้วนี่ ข้าวโพดสาลีนะใหญ่เลยเด้นี่ ตัวบงสุกร ใหญ่เลย อันนี้ต้นมะเขือแม่มอนเด้อมะเขือเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ มะเขืออันนี้ เป็นนี่ก็โอ้ยซ้ำสิกินเนาะพี่น้องพอแล้วสิบกว่าต้นละ ปลูกสังหลายนี่ ปลูกพอได้กินเก็บกินในเฮือนในซ่านเฮาซื่อๆพอบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ถ่ายให้เบิ่งหลายมื้อแม่มอนบ่ได้ถ่ายสวนถ่ายสวนให้พี่น้องเบิ่ง ก็น้ำไม้บงหวาน นี่กำลังขึ้นตัวบงใหม่กำลังขึ้น ปลูกหัวคาเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอาหัวคาบงออกมาปลูกอีก ถ้าเบิ้นเพิ่นปลูก ปลูกคา อ้อมหมดปลูกอ้อมนี่ หล่นพี่น้องเอ้ยมะม่วงแม่หมอนนะ มันหล่น หล่น มะม่วงหล่นมาจับ หมากอื้อก็เป็นหมากไปเด้อพี่น้อง เห็นบ่นี่เห็นดิ หน่วยนี่ นี่หน่วยนี่อีก เห็นบ่ หมากอื้อ เป็นหมากแล้ว พอบัวนานเดียวก็เก็บกินบ่ไหวแล้ว กินปันใดบ่ พี่น้องเอ้ย กุกมังกรน่ะนี่ กำลังเป็น มังกร เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้ออย่าลืมผากส่อง สาลี่ตาแว่นเด้อแล้วก็ยายสอนพาเพลินสาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อื่นจะไปเบิ่งต่อ ขี่ไพ่ของนางจอยถึงขันใดอ่ะ บาย